สวัสดีครับ 10 หัวข้อทิศทางในโซเชียลไลน์ มีอะไรที่น่าติดตาม น่าใช้ประโยชน์ หรือบางคนอาจจะมองข้าม อยากจะนำเสนอพูดคุยเชิญชวนคุณผู้ชม ใช้ลูกเล่นบางอย่างเพื่ออำนวยความสะดวก ก่อนรับชมคลิปนี้กดติดตามช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ ปุ่มสมัครอยู่ใกล้ๆปุ่มติดตาม ขอบพระคุณมากๆนะครับ สนับสนุนช่องเริ่มต้นเดือนละ 35 บาท ให้ช่องอยู่ยาวนาน เมื่อไม่นานมานี้เอง LINE มี แอป LINE Lite ให้ใช้บริการแต่เป็นไฟล์ APK นะ ไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการ มีคลิปมาฝากตัวไอมุมขวาน้อยคนที่จะต้องใช้งานนะครับ คนส่วนมากผมนำมาฝาก 10 หัวข้อเลยทีเดียวนะครับ ผมใช้บ่อยมากนะครับ ข้อที่ 1 ใช้ LINE ตัดต่อรูปภาพ 2. เปลี่ยนภาพเป็นข้อความ 3. QR Code 4. การบันทึกหัวข้อต่างๆ หรือว่า Keep 5. Line BK การโอนเงินอย่างรวดเร็ว 6. Location หรือ GPS 7. Open Chat ทำให้คุณเปิดกว้างคุยกับเพื่อนๆที่ อยู่ในโลกออนไลน์ 8. Line Group เล่นอะไรบ้างที่ยังน่าใช้งาน 9. เพจของ Line เปิดหน้าเพจ ในนามบริษัท ทำธุรกิจการค้าต่างๆ ต้องใช้ LINE OA นะครับ หรือ LINE Official Account สุดท้ายแล้วเหมารวมทั้งหมดอยู่ใน LINE Developer บริการอื่นๆ นอกเหนือจากที่พวกเราเคยใช้งานอะไรที่ลึกซึ้งซับซ้อน เหมารวมอยู่ในข้อที่ 10 นะครับ เริ่มเจาะลึกหัวข้อที่ 1 นะครับ การใช้ LINE ตัดต่อรูปภาพผมเปิดกลุ่ม LINE ขึ้นมาดึงมือถือทุกเครื่องเข้ามาในกลุ่ม LINE จากนั้น การทำงานมันเชื่อมโยงทุกเครื่องนะครับผมสมมติผมใช้งานแบบด่วนๆตัดต่อรูปภาพแบบด่วนๆนะครับ ผมเลือกรูปภาพที่ต้องการ คุณผู้ชม อันดับแรกนะครับ สังเกตนะ สัญลักษณ์การ ปรับแต่งรูปภาพ สังเกตมุมขวามือนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ ในการครอบนะครับตัดขอบต่างๆ ผมชอบใช้บ่อยมากนะครับ ในการตัดต่อรูปภาพต่างๆ โอเค แบบด่วนๆนะครับ เรียบร้อยครับ กดตกลง คุณสามารถ ใส่ข้อความนะครับ หรือสติกเกอร์ โดยไม่ต้องโหลดแอปอะไรเพิ่มเติม ถ้าคุณไม่ได้ทำงานที่ซับซ้อน ใช้ไฟล์ภาพแบบด่วนๆนำเสนอส่งแบบด่วนๆ เขียนบนหน้าจอได้ง่ายผ่านโซเชียลไลน์นะครับ ผมใช้บ่อยมากนะครับ ขี้เกียจเข้าแอป ก็เข้าไลน์มันรวดเร็วดีนะ หัวข้อที่ 2 นะครับ การสแกนข้อความบนรูปภาพ สังเกตตัว A นะครับ ด้านล่างเครื่องมือ เมื่อกดเข้ามาที่รูปภาพแล้ว สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วรอมันสแกนอนุญาต กดอนุญาต รอไม่นานครับ โอเค แล้วกดปุ่มแชร์ด้านล่างมุมขวา ครับเรียบร้อยครับ ข้อความที่บนรูปภาพ ก็สามารถดึงออกมาใช้งานได้ในภาษาต่างๆนะครับ ค่อนข้างจะเสถียรมากนะครับฟีเจอร์นี้ หัวข้อต่อไปครับ QR Code หัวข้อนี้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วในหมวดการแชทนะครับ หมวดการแชทเข้ามาแล้วสังเกต มุมขวามือบริเวณนี้นะครับ นี่คือ ลูกเล่นสแกน QR Code สแกนได้ทุกอย่างนะครับ เปิดลิงก์ผ่านโซเชียลไลน์ทันทีครับ ไม่ว่าจะซองขนมสแกนอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ข้อต่อไป 4 Keep Line สามารถเข้าใช้งานง่ายๆครับ อันดับแรกครับ ไปที่หน้า Home บริเวณช่องค้นหานะครับ พิมพ์ได้เลย Keep มาใหม่ล่าสุดนะครับ คุณกดเข้าไปแล้วกด Add หรือกดเพิ่ม บวกเข้าไปนะครับ คุณก็สามารถใช้ Keep Memo ฟีเจอร์ใหม่ของ LINE มาที่ห้องแชทของ Keep Memo เสร็จสิ้นแล้วค้นหาเจอให้คุณพิมพ์อะไรก็ได้ครับ พิมพ์เข้าไป แล้วกดส่งมั่วๆเข้าไป เพื่อให้ห้องแชท Keep Memo มันรันขึ้นมาด้านบนนะครับ จากนั้นคุณสามารถกดปักหมุดห้องแชทไว้ใช้งานส่งหรือบันทึกรูปภาพสิ่งต่างๆ มีความปลอดภัยสูงไม่มีใครพบเจอข้อความแน่นอนนะครับ Keep Memo กดค้างที่ห้องแชท Keep Memo แล้วกดปักหมุดครับ เพียงเท่านี้ครับ Keep Memo ก็จะอยู่ด้านบน ต่อไป Line BK ครับ หัวข้อนี้คุณผู้ชมต้องดูคลิปเพิ่มเติมนะ ผมนำมาฝากที่ตัว i มุมขวา แล้วเลื่อนลงไปคุณจะเจอคำว่าคลิปที่เกี่ยวข้อง 107 เคล็ดลับออนไลน์หรือสัญลักษณ์ตัว i นะครับ กดเข้าไปดูเพิ่มเติม 5 คลิปที่นำมาฝาก การใช้งานเบื้องต้น แถบเมนูด้านล่างขวามือสัญลักษณ์ Wallet นะครับ แล้วเข้าไปลงทะเบียน Line BK เป็นการกรอกแบบฟอร์มสมัครโดยใช้บัตรประชาชน การถ่ายรูปสิ่งต่างๆ ยืนยัน สรุปมันก็คือการเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์ แต่คุณต้องยืนยันตัวตน ยังไงก็ต้องได้เดินทางไปที่ตู้ ATM กสิกร หรือไปที่สำนักงานสาขาใกล้บ้านคุณ ติดต่อพนักงาน ถ้ากดไม่เป็นบนตู้ ATM นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็มี Line BK ไว้ใช้งาน การใช้งาน เขาบอกว่ามีความสะดวกรวดเร็วในการส่งสลิปการโอนปุ๊บ ในห้องแชทไลน์กดเครื่องหมายบวก ในส่วนการรับเงินส่งเงิน หัวข้อนี้นะครับ คือ Line BK หัวข้อต่อไป GPS หรือการเช็คอิน Location กดเมนูเหมือนเดิมครับ สังเกตตำแหน่งที่ตั้งครับ เพียงเท่านี้ครับ คุณก็สามารถเช็คอินได้แล้ว แต่อย่าลืมเปิด GPS นะครับ เลื่อนลงไปที่แจ้งเตือนมือถือของคุณแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงสรุปว่าไปที่ทางลัด แล้วสังเกตปุ่มตำแหน่งนะครับ เปิดใช้งาน เช็คอินบนไลน์ หัวข้อนี้ ทุกคน ก็อาจจะต้องใช้งานบ่อย แต่บางคนไม่เคยใช้งานก็เรียนรู้ไว้นะครับ ต้องการให้เพื่อนต้องการให้ลูกค้าเดินทางเข้ามาที่ร้าน ก็ใช้วิธีการนี้ส่งไปที่ห้องแชทไลน์ค่อนข้างจะแม่นยำไม่สาธิตนะครับเดี๋ยวเสียเวลาต้องลองใช้ ข้อที่ 7 Line Open Chat เปิดโลกกว้างแชทกับผู้ใช้งาน Line สังเกตปุ่มลัด ปุ่มเล็กมากนะครับ ในหมวดการแชท มุมขวามือครับ ใกล้ๆสัญลักษณ์กล้อง บอลลูนเครื่องหมายคำพูดเนี่ย นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นั่นคือการเข้าใช้งาน Line Open Chat หรือ Line Square กด Open Chat ครับ สังเกตแค่จำไว้นะครับ ช่องค้นหานั่นคือพื้นฐานการใช้งาน Line Open Chat เพื่อที่จะเข้าไปขอเข้าร่วมกลุ่มต่างๆ สมาชิก 5,000 คน 8 Line Group Classic ที่พวกเราเคยเล่นคุ้นเคยกัน การเปิดไลน์กลุ่มไว้ใช้งาน เช่น อยากจะบันทึกสิ่งต่างๆ นอกจากไลน์นอกจาก Keep Memo ลูกเล่นใหม่ที่บันทึกสิ่งต่างๆ แล้ว ผมแนะนำให้เปิดไลน์กลุ่มไว้บันทึกข้อมูล ก็มีความปลอดภัยสูงไม่รั่วไหลแน่นอน ถ้าคุณไม่เชิญใครเข้ากลุ่มก็เชิญแค่ ตัวคุณเอง มือถือเครื่องหลาย ๆ เครื่องนะครับ เข้ากลุ่ม ก็เป็นการบันทึกข้อมูลรูปภาพวิดีโอไว้ในกลุ่มในโน้ตต่างๆนะครับ การสร้างไลน์กลุ่มทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ไปที่หน้าหลักปุ่ม Home สังเกต สัญลักษณ์ มุมขวานะครับ สัญลักษณ์เพื่อน ตรงนี้นะครับ คือพื้นฐานการสร้างไลน์กลุ่มทั่วไป กดเข้าไป เขาไม่ค่อยเปลี่ยนตำแหน่ง การสร้างไลน์กลุ่มนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ก็เข้าจากบริเวณกดปุ่มบวกเพื่อนนะครับ มุมขวาก็เข้าสู่การสร้างไลน์กลุ่มจากตรงนี้ได้แล้วจำง่ายๆแค่นี้ครับ การเปิดสร้างไลน์กลุ่ม ส่วนตัว หรือจะสร้างเป็นกลุ่มเชิญผู้คนเข้ามากลุ่มค้าขายกลุ่มบริษัท แต่ข้อเสียนะครับคือมีพวกโรคจิตครับ เข้ามาส่งรูปโป๊หรือไม่ก็ ไล่ลบสมาชิกในกลุ่มเป็นเรื่องธรรมดาครับ ดังนั้นไม่ควรเปิดเผยลิงก์หรือ QR code สู่สาธารณะ สิ่งที่ขาดไม่ได้บนไลน์กลุ่มนั่นคือการไลฟ์ครับ มุมขวามือสัญลักษณ์ การโทรการไลฟ์ไม่ว่าจะ stream หน้าจอเขียนว่าไลฟ์คือการถ่ายทอดหน้าจอนะครับ วิดีโอคอล สามารถพูดคุยเจอหน้ากับเพื่อนๆได้หลายคนบน โซเชียลไลน์ การโทรกลุ่ม ลูกเล่นเหล่านี้ ไม่สามารถทำได้บน Line Square นะครับ แต่ไม่แน่ในอนาคตหรือการอัปเกรด ผมว่าเขาต้องมี plan แน่นอน แต่ตอนนี้ใช้ฟรีได้เฉพาะในกลุ่ม Line 500 คนกลุ่ม Line แบบคลาสสิกเท่านั้นนะครับ ต่อไปหัวข้อที่ 9 เพจ Line หรือ Line Official Account โซเชียลหลักๆ Facebook เขามีกลุ่มเพจโปรไฟล์ ลูกเล่นต่างๆ LINE เขาก็มีเช่นเดียวกัน เป็นคู่แข่ง กดเข้าไปส่องในช่องดูที่ เพลย์ลิสต์ เช่น LINE Official Account LINE Square และอื่นๆ ครบทุกโซเชียลหลักครับ Face LINE YouTube Google โอเคครับ พื้นฐานการใช้ LINE Official Account คุณผู้ชมควรที่จะลงทะเบียนอีเมลบน LINE นะครับ ไปที่ตั้งค่า LINE ในหน้าหลัก ฟันเฟืองมุมขวามือ กดเข้าไปหัวข้อบัญชี เพิ่มอีเมลเข้าไป ยืนยันตัวตนผ่านอีเมลเรียบร้อยแล้ว กรอกรหัสที่ใช้กับอีเมล LINE คุณก็สามารถที่จะโหลดแอปที่มีชื่อว่า LINE Official Account ในการสมัครง่ายดายครับ เชื่อมโยงกับบัญชี LINE ที่อยู่ในเครื่องเดียวกัน โดยไม่ต้องใส่รหัสครับ เพียงเท่านี้ก็เข้าสู่กระบวนการลงทะเบียน LINE Official Account ความรู้สึกคล้ายๆกับเปิด Facebook Fanpage ครับ มีไม่กี่ขั้นตอน สร้างชื่อเพจ ใส่รายละเอียด รูปปกโปรไฟล์เสร็จกดสร้างง่ายดายมากครับ เพราะ LINE เขาต้องการให้คุณซื้อแพ็กเกจแต่เขาให้คุณใช้ฟรีได้ ID Premium ใน LINE Official Account ผมสมมุติผมต้องการ @107seo ผมซื้อ ID Premium กับ LINE โดยใช้งาน LINE Official Account ID นี้ปีละประมาณ 500 บาท ไม่แพงนะครับ ในเชิงการทำธุรกิจ แล้วทีนี้ถ้าผมมีผู้ติดตามกดแอดเข้ามาจากตรงนี้นะครับ ผมจะสลับบัญชีไปที่เพจที่มีผู้ติดตามเยอะนะครับ ผู้ติดตาม 1,000 กว่าคน ใช้งาน broadcast ได้ฟรี 1,000 ข้อความ 1,000 ชุดข้อความ แต่ถ้าต้องการ broadcast เยอะกว่านี้ต้องซื้อแพ็กเกจในการสั่งซื้อเข้าใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ กล่าวสรุปนะครับ ผ่านเบราว์เซอร์มือถือหรือคอมพิวเตอร์พิมพ์ manager.line.biz เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ นี่คือเว็บเข้าใช้งาน ในการสมัครผมแนะนำสมัครผ่านแอปง่ายที่สุด คือเชื่อมโยงกับบัญชี LINE โดยตรง ไม่ต้องกรอกรหัสต่างๆนะครับ หรือคุณต้องการสมัครผ่านเว็บ หมายถึงเข้าผ่านเบราว์เซอร์ Google Chrome หรือคอมพิวเตอร์ พิมพ์ linebiz.com ลงทะเบียน เดี๋ยวมีคลิปมาฝาก เป็น เพลย์ลิสต์ LINE Official Account หมวดหมู่หลายคลิปวิดีโอค่อนข้างจะครบถ้วนในการใช้ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ข้อดี LINE Official Account คือขณะคุณนอนหลับ ผู้มุ่งหวังแอดเข้ามา จากการทำโฆษณา จาก QR Code หรือ ID สามารถใช้ลูกเล่นหนึ่งคือตอบกลับอัตโนมัติ หรือทักทายเพื่อนใหม่ สวัสดี สวัสดี ขอบคุณที่รับเราเป็นเพื่อน ขณะนี้ยังไม่เปิดทำการ กรุณาดูเว็บไซต์ เลือกสินค้าสั่งซื้อและรออนุมัติ เมื่อเราเปิดทำการจะรีบจัดส่งสินค้าให้คุณโดยเร็วแบบนี้ครับ ตี 2:55 คุณก็สามารถปิดออเดอร์ได้อัตโนมัติ เพราะมีระบบตอบกลับอัตโนมัติ เมื่อทักทายเพื่อนใหม่ปุ๊บตอบปั๊บนะครับนี่คือข้อดีที่แตกต่างจากบัญชี LINE ทั่วไปสำหรับ LINE Official Account นะครับกล่าวสรุป เดี๋ยวต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ กดหน้าจอ แล้วกด 3 จุดมุมขวามือไปที่ตัว i คลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ หัวข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ผมจะกล่าวสรุปรวมอยู่ใน LINE Developer นะครับ พิมพ์ค้นหา Google LINE Developer เว็บไซต์ developer.line.biz ศูนย์รวมทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับการคัดลอกโค้ดนำไปแชร์ โค้ดการกดไลค์การใช้งาน LINE บนเว็บไซต์ต่างๆ LINE แอดเพื่อนต่างๆ ในเว็บไซต์ ปุ่มบวกเพื่อน ปุ่มกดไลค์ปุ่มต่างๆ บนเว็บไซต์นะครับ ผมใช้ LINE Notify นะครับ หมายถึงรับโทเค็นจาก LINE แล้วนำไปใช้งานรับแจ้งเตือนจาก Facebook Inbox Facebook สามารถแจ้งเตือนผ่าน LINE พร้อมๆกัน แนะนำช่องทางนะครับ คงไม่สามารถเจาะลึกเข้าไป ค่อนข้างจะเว่นเวอร์อยู่พอสมควรนะครับ เข้ามาในหัวข้อไกด์นะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ